น้องครับ เรือหูเรือตาครับจึงได้ครับ นี่ครับ สาม สี่ห้า ครับน้อง จับ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องนุยชายหล่า Channel นะครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องไปหาเห็ดครับ ไปกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเราได้เดินทางมาฮอดน้ำตก ถ้ำฝุ่นแล้วครับพี่น้องบอดไปหาเห็ดครับไปครับ ไปครับน้ำตก นี่เขาเรียกว่าน้ำตกถ้ำฝุ่นครับพี่น้อง ครับเขากำลังปีนป่ายขึ้นไปหาเห็ดนะครับ น้ำตกจะไหล ลงมาจากคุณแล้วครับ ไหลลงไปนะครับ อย่างสวยงามนะครับ โอ้นะครับคุณ คุณต้องขึ้นฮอดเพิงหมดแล้วครับ นี่เขาเอิ้นว่าน้ำตกถ้ำฝุ่นนะครับ อยู่บ้านภูสวัสดิ์ น่าจะเป็นตำบล หนองเดินนะครับ อำเภอหัวค้า จังหวัดบึงกาฬเนี่ยครับ ครับ ครับพี่น้อง ตามนายพรานไปครับ โอ้เสียงน้ำตกอย่างแห้งเลยครับ <coughs> ขึ้นไปต้องได้พักผ่อนก่อน ลงมา นี่แหละแง่แล้วเอามา จะมีสองแง่นะครับ แง่อะไร แง่นี่ไหลมาทางนี้ แง่ก็ไหลมาทางนั้นครับ ผมบ่สามารถบอกระบุได้ว่า ทางนั้นมาจากไหนครับทั้งคู่นะครับ อย่างสวยงามครับน้ำตก แล้วเมื่อวานเขาอยู่พูดแหละ เมื่อวานเขาอยู่ทางนั้นแหละตลอดเลย
เอ้ยมีสองนี่
แต่ว่าเขาข้ามข้ามน้ำเท่านึงแล้ว ข้ามมาแต่ว่าเขายังบ่มาข้ามทางนี้มันเลยบอกว่ากระต่ายจะเถื่อ ไป
น้ำห้องนี่แหละ
เออเขาข้ามเขาข้ามมาแล้วแต่เขายังบ่ข้ามห้องนี้ นี่ห้องนี้เขายังบ่ข้าม มันเลยบอกฮอดกระต่าย เพราะว่ากระต่ายขาดมันอยู่ฟ้าห้องทางนี้
ห้องตัวนี้แหละตากับตา
เออ
ห้องนี้
เออ ครับพี่น้อง ไปครับ ไปเดินหน้าต่อครับ เขายังมาเปิดนะนะ
มีมีด้วย เป็นบ้างก็ไม่ลงอยู่นี่
โอ้ตาลาย น้ำไหลครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้เราสิได้เฮ็ดบ่ เมื่อวานเลยลงทางหมด มื้อ มื้อนี้ก็ตอนมาครับ มอไซค์ก็ลงทางอีกครับ โอ้มีแต่อุปสรรคครับ เพื่อจะได้กินครับเฮ็ดเพาะกะ อย่างแพง ครับเดินทางต่อครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเห็ดเพาะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบครับ เน่าครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับพูดแล้วครับเป็นพันละวันนะครับสิบสามครับ สิบสี่ครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครับ เดี๋ยวว่าดังไม่ได้ครับ ครับพี่น้อง พี่อยู่ในอยู่อีกครับ ครับ นี่ครับเห็นบอก กล้องไปจากสั้นนะครับ นี่ครับนี่ครับไปครับ ไปทางหน้าครับ นี่นะครับโอ้โหเหยาะอยู่นี่ครับ ไปครับพี่น้องครับพี่น้อง หลังจากเขาย่างมากะ มันเห็นลายอยู่ครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ฟ้าวครับทั้งเสียวเห็ดทั้งย่าน ฝนตกครับเอามาทานครับนี่เห็ดมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับนี่ นี่ครับนี่จะเห็นใหญ่แบบนี้ครับ ยังน้อยครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับเห็นปะ นี่แหละครับ ลำบากครับเพื่อจะได้กินครับ นี่ครับ นี่ครับ เช้านี้ก็ลงทางอีกครับ นี่เป็นให้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง นายพรานเพิ่นบอกว่าแล้วครับเต็มถุงแล้วว่าป่านนี้ เดี๋ยว ผม ผมกะ บริอัน ข้ามหากมาวางเสานี่ครับ เดี๋ยวครับไปเห็นเห็นอีกแล้วผมจะถ่ายบ้างครับพี่น้องครับไปครับ พี่น้องครับ เรือหูเรือตาครับจึงได้ครับ นี่ครับ เพื่อนบ่เอาครับ นี่ครับ นี่ครับเห็ดเพาะครับมันมีขี้ดินติดอยู่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เรือหูเรือตาเขาครับจึงได้ครับ ไปครับพี่น้องเดินทางต่อ จากเรา หาเห็ดมาพักเที่ยงครับพี่น้อง นี่ครับแนวกินเฮาครับ นี่ครับนี่ครับเอาให้เจ้าที่ได้ไหม
ไม่กินก่อนละ
โอ้ยเขามีแค่น้ำคลิปเขาให้กินได้
อืม
พวกกระเป๋าเป้ครับอย่างนะครับโซ่นะครับเห็ดพอนะครับนี่ครับ ว้า ขึ้นมานะครับหลงทางครับ
ยังยากลำบาก
ในโบราณหรอกครับยังพอโลนะครับสำนี้ ดู นะครับกินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
อืมหักข้างเอาครับ
เออหาข้างอะไรมึง หันลงอีกแล้วว่าพูดนะผู้สิงนะ หัวผู้สุดนะ
ว่า
เออวะ
ผู้ล่าง
นี่ผู้สิงหัวผู้สุดละฮะ
เออแม่น
นี่นะ มือกู ยันอยู่เอาอันนี้กันนะแม่นมันแม่นเลย อันนั้นพูดอยู่ครับ ไม่เขาจะลงทางหมู่บ้าน ว่าเอามาเกลือไข่อีก
เป็นเอมินิตี้
กินข้าวบุหมดเลยนี่
อืม ไม่ค่อยยาก
เนาะกินข้าวด้วยกันนะครับ เพื่อนโฟกัสไปหาเมีย
เป็นไปสามมือวัว <laughs> ห่วยเลยตายไปเลย
นะครับพี่น้อง จำจำพริกยังวะ ไส้กรอก เดี๋ยวไม่อันนั้นมา เพื่อบอกว่ามันกินไส้กรอก
<laughs>
พูดส้มครับ มันก็ส้มครับ วันนี้เข้าไปกินเลย ครับพี่น้องครับ
ฝนแห้งแล้ว
ครับ หลังจากอิ่ม แล้วก็ หาให้ต่อครับพี่น้อง ครับ โซ่ได้ไหมโซ่ได้ไหมยกโซ่ได้ไหม
แตกเบิด
ยกโซ่ได้ไหมโอ้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับซ้ำนี่แหละครับ แต่เช้าไปหาเที่ยง คุณครับเบิ้งวิวครับบรรยากาศครับสามร้อยหกสิบองศา
เอา คือเบาในฉันเลยของมึง แกมใหญ่เหรอ
วันนี้มาแก่ ไปครับ เดินหน้าหาเห็ดต่อครับพี่น้อง
เบาแล้ว
โอ้ย นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่เมื่อกี้นี่เริ่มก็ถ่ายนี่นี่ นี่นี่นี่พี่น้อง คุณคุณเดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สีอ่อนซ้อนครับพี่ คุณครับผมเก็บไปกินนี่ ผมกดถ่ายว่ามันกดถ่ายนะโมเมนต์กดถ่าย โอ้เสียดาย ถอยถ่ายตอนกำเป็นกำเลยครับนี่เบิ้ง นี่ครับ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับพี่น้องไปครับไปพร้อมกันอยู่บ้านหมดครับ
มีก็มี
เดี๋ยวครับมาลุ้นครับมาลุ้นครับ ว่าจะได้อะไรครับ
ของในโลกครึ่ง
โลครึ่งครับนี่ไปแล้วครับโลหนึ่งก็สี่ร้อยได้ห้าร้อยนี่แหละ มืดแถบเนี่ย ขี้ดินขี้ดอนกูโลหกนะ
โอ้ยบักหำบักหำของอันของบักหำมีแต่ขี้ดิน
โอ้โห
โอ้ยบ่มันบ่เกลี้ยงคือของบักนั่น
เอาคือเกี้ยงอยู่ เกือบสองโลครับ นี่ครับนี่ครับ
โอ้มันลิงกันกับสาวคิด
ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับลากันไปกับภาพ บรรยากาศ ตอนที่แกงครับกับภาพเก็บตกครับพี่น้อง
กินไปน้ำอายไปน้ำให้น้ำแบบนี้เนาะ อยู่ป่าอยู่ดุเลย
อาย อายยัง